สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จัสติน
เจน่า และวันนี้เรามาทำอะไรกัน
ทำอะไร
มีกล้องอยู่เนี่ยทำอะไร
เราจะมาถ่ายรูปกันครับที่
ลาดูเชวิต้าที่จะมาสอนถ่ายรูปเจน่าจะมาเป็นนางแบบ
นี่ก็เป็น pop-up museum นะครับ
แล้วก็ที่นี่ก็จะมีประวัติความเป็นมาของ
สกูตเตอร์นะครับ
แล้วสีที่นี่ก็เป็นสีพาสเทลซึ่งเป็นสีที่หนูชอบมากค่ะ มีหลายห้องเลยด้านในเนี่ยงั้น
งั้นเราไปดูกันเลย
ไปเลย ตอนนี้เรามาดูประวัติความเป็นมาของที่นี่ แล้วก็จะสแกนไป นี่เราก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้ที่จะอ่าน
It looks like a wasp นั่นคือสิ่งที่ Enrico Picchio พูดออกมาทันทีที่เห็นรถเวสป้าครั้งแรกทั้งรูปทรงและเสียงของรถยนต์ มันชวนให้นึกถึงตัวต่ออย่างปฏิเสธไม่ได้ ซึ่งตัวต่อในภาษาอิตาลีก็คือเวสป้านั่นเอง แล้วชื่อนี่ก็ถูกประทับตาลงบนสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1946 เป็นต้นมา
ตัวต่อสกูตเตอร์แล้วก็จะเป็นสกูตเตอร์เล็กๆ ตรงนั้นคือกระจกนะคะ ตอนแรกก็กลัวไม่กล้ายืนกลัวตก
ดูห้องต่อไปกันเลยนะครับ
เป็นคล้ายๆเป็น
เท้าเป็ดนะครับ ตรงนี้ เถิบออกมาหน่อย ออกไป ออกไปออก นี่ก็เป็นช่องของโฆษณาตั้งแต่ยุค 40 นะครับนี่ครับ เป็นแบบรูปภาพโฆษณาครับ นี่ครับก็จะเห็นเป็นลางๆก็ 40
ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นโฆษณาเหมือนกัน
นี่ก็เป็นโฆษณาของยุค 50 นะครับ
นี่ก็จะไล่ไปเป็น
นี่ก็เป็น 60 นะครับ 70 ตอนนี้เราก็อยู่ในโซน Dreamland นะครับ เมืองจำลองต้นกำเนิดของเวสป้านะครับ เราเข้าไปดูกันเลยครับ โอ้ย นั่งลงนี่ ตีได้ของ
แล้วก็ใส่เลือดลงไปค่ะ
เอาก่อนลง เราจะมาทำ challenge เล็กๆกันนะครับ แข่งกันใครปีนขึ้นของจำลองลูกนี้ได้ก่อนครับ เราก็จะจับเวลาครับใครปีนได้เร็วกว่า โอเค งั้นลองดูกันเลย
4 3 2
นี่แล้ว 6.31 วิดูกันจะน่าทำให้ดีกว่าหรือเปล่า
5 4 3 2
ไปได้สองเลย เฮ้ยเจน่าชนะ
4 วิ.60เก่งเกินไปเก่งเกินไปค่ะ
ผักร่วงมือหน่อยแล้วก็มือ อย่างนั้นแหละ งั้นเราไปโซนต่อไปเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโซนเหมือนคล้ายๆโรงงานหรือ factory กันครับ
เด็กจริงค่ะ ต้องมีเสียงแบบนี้
พังนะครับ เจนถ่ายรูปก่อนทำไม่ย่อหันหน้าอย่างเนี้ยแล้วก็อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นโซนที่เอาเหล็กครับชุบลงสีให้เป็นแต่ละสีครับ ไปโซนต่อไปครับ
แน่ใจจะได้รูปมาถ่ายชิดเลย
เลย จะมีสีน้ำตาลสีแดงสีเหลือง แล้วก็มีสีขาวนะครับ ถ่ายตรงนี้กำลัง หันดูกล้องหัน
อันนี้มันเอาไว้ยิงปืนมา
นี่หนึ่งสองสาม โอเคไปต่อคนต่อไป เอาไม่เป็นเหมือนคล้ายๆภาพลวงตาหรืออะไรสักอย่างนี้ถ่ายนี้ก็กดวิดีโอแล้วเดินเข้าไปทีละก้าว ช้าๆค่ะหนึ่งสองสาม
ไปดูกันที่ห้องต่อไปเลยค่ะ
ถ่ายเข้าไป พิงต้นไม้ โอเคครับอันนี้เราก็ถึงทางออกแล้วอันนี้เขาจะทำเหมือนเป็นฟองน้ำนะครับแต่ละสีจะเป็นแต่ละเมืองของอิตาลีนะครับ พี่จะยืนเลย แล้วก็ถึงทางออกแล้วตอนนี้แล้วก็ใกล้ถึงทางออกครับแล้วก็เป็นเหมือนต่อคิวเข้าห้องกระจกครับ
รอคิวค่ะ
อันนี้ก็จบคลิปนะครับ เจนชอบห้องไหนมากสุด
หนูชอบห้องที่เป็นดรีมแลนด์นะคะ ที่มีสไลเดอร์ลงมา แล้วก็มีเส้นสปาเกตตี้ไอติม แล้วก็ขวดไวน์
จะชอบห้องแรกเลยครับ ห้องที่เป็นคล้ายมิติแล้วเป็น
อ๋อ ที่ห้องเป็นแบบว่าสกูตเตอร์เล็กๆไปกันเลย
คล้ายๆใช่ครับห้องแรกแล้วก็ชอบห้อง Dreamland กัน
ถ้าใครอยากมาชม Pop Up Museum ก็มาได้นะคะ เปิดถึง 29 กุมภาพันธ์นี้ ปิดทุกวันจันทร์ ถ้าอยากมาถ่ายรูปเก๋ๆชิคๆ แนะนำที่นี่เลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมก
ไลค์
ดแชร์
กด Subscribe
แล้วกดกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ